ร้องเพลงซึ่งครูปูนี่เป็นนักร้องมาก่อนนะครับความเข้าใจในเรื่องของการที่จะต้องร้องเพลงอย่างไร ให้ มีมนต์เสน่ห์ในเพลงนั้นนะ มันก็รวมถึงเรื่องกับของการใช้ภาษาต่างๆในการให้คำให้เสียงในเทคนิคต่างๆอันนี้ ผมเห็นครูปูมานานแล้วล่ะ 20-30 ปีแล้วตั้งแต่ลูกผมเป็นเด็กๆจน ลูกผมอายุ40 ปีแล้ว นะครับครูปูเนี่ยผมเห็นพัฒนาการเห็นความมุ่งมั่นของครูปูมานานแล้วล่ะ ความ พิถีพิถันในการที่จะมุ่งมั่นในทางวิชาการการศึกษา ครูปูได้มี ความมุ่งมั่นความมีความเพียร ผมเห็นครูปูมาอย่างต่อเนื่องเราคงเป็นกำลังใจให้เขามาตลอดนะครับสำหรับผลงานต่างๆที่ครูได้ ลงไว้เป็นเอกสารหลักฐานเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญสำหรับชีวิตของครูปูนะครับ ผมขอสนับสนุนแต่ผมก็ฟังดูแล้วนะครับเราไม่ได้พูดถึงเรื่องดนตรีเพราะดนตรีนั้นมันก็อยู่นอกเหนือนะครับแต่ว่า มันก็สามารถที่จะต่อยอดไปทางใดทางหนึ่งได้แล้วแต่โปรดิวเซอร์คนนั้นจะทำอย่างไรนะครับ แต่เรื่องของการวางแนวเพลงต่างๆเนี่ยการขับร้องต่างๆมันเป็นสำเนียงของนักร้องอาชีพนะครับที่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ท่านก็คงจะได้ฟังจากตัวอย่างที่ครูปูได้นำเสนอในวันนี้ ผมก็มีความเห็นว่า จากนี้ไปเนี่ยนะครับครูก็จะ เป็นนักวิชาการเป็นนักร้องอาชีพเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถคนหนึ่งที่สามารถที่จะต่อยอดได้ ในอาชีพทางวิชาการนี้ต่อไปผมขอสนับสนุนครูปูนะครับผมก็เหมือนกับครูนครถนอมทรัพย์นะครับว่า ผมยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะ